สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ของเรานะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะแปลกใจกันอยู่บ้างนะคะ ว่าทำไมเราทำ YouTube เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ แต่ทำไมวันนี้จะเข้ามาพูดถึงเรื่องการให้กำลังใจนะคะ ก็ขอ ตอบตรงนี้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยนะคะ ที่ เรามีความรู้สึกที่ดีให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็อยากจะมา พูดให้กำลังใจนะคะ กับครอบครัวนี้ซึ่ง ขออนุญาต เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ใช้เวลา แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เพียงแค่ 3-4 นาทีนะคะ พูดถึงครอบครัวของลุงพลป้าแต๋นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอ สวัสดีลุงพลป้าแต๋นก่อนนะคะเราเป็น FC ของลุงพลป้าแต๋นมานานแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียน ลุงกับป้านะคะ ที่กกอกครั้งหนึ่งไปกับเพื่อนๆประมาณ 3-4 คนนะคะ ก็จะขอเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งที่มาพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ ซึ่ง ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะคะ ก็มีเรื่องราวถาโถมเข้ามาในชีวิต แล้วก็ได้พบกับปัญหามากมาย แบบที่ คิดว่า คนที่จิตใจไม่เข้มแข็งหรือว่าอ่อนไหวต่อทุกสถานการณ์ อาจจะรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เหมือนกับที่ลุงพลกับป้าแต๋นทำได้ดีอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลกับป้าแต๋นนะคะ ผ่านจุดตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เราก็ไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขได้อีกนะคะ แต่เราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้นะคะ ในทุกๆก้าวที่ลุงกับป้าเดินไปเนี่ย มันไม่รู้หรอกค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยเราจะได้เจอกับอะไรบ้าง แต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะว่าลุงกับป้าไม่ได้สู้อยู่คนเดียวเพียงลำพังนะคะ ยังมี FC อีกมากมายที่พร้อมจะให้กำลังใจลุงกับป้านะคะ ขอให้ลุงกับป้าก้าวผ่าน ความยากลำบากแล้วก็ฝ่าฟัน ตรงนี้ ไปให้ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ดีๆยิ่งกว่าก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาค่ะที่ช่วงหนึ่งชีวิตของคนเราจะมีช่วงที่แย่ๆนะคะ แต่ก็ขอให้ลุงกับป้าอย่าท้อแท้นะคะ เพราะว่าคงจะไม่มีใครที่จะแพ้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ ช่วงเวลาดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของลุงกับป้าก็ขอให้กลายเป็นความทรงจำที่ดี และช่วงเวลาที่แย่ๆนะคะ ก็ขอให้มันกลายเป็นบทเรียนที่ดีให้กับลุงป้านะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าใครๆจะว่าอะไรลุงกับป้าก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ลุงกับป้าอย่าสูญเสียความเป็นตัวตน เพียงเพราะขี้ปากของคนที่เขาไม่รู้จัก ใครทำอะไรไว้ก็จะได้แบบนั้นนะคะ คนที่ทำอะไรแย่ๆ สักวันเขาก็จะได้รับบทเรียนที่แย่ยิ่งกว่าเรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆตรงนี้ให้ลุงพลกับป้าแต๋น ก้าวผ่าน ความยากลำบากนะคะ ไปให้ได้นะคะ คิดซะว่าไม่ว่าใครจะตายหรือหายไปสุดท้ายโลกก็ยังหมุนต่อได้อยู่ดีนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือกำลังใจจาก FC คนหนึ่งที่มีความรู้สึกดีๆให้กับครอบครัวของลุงกับป้านะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ